สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งครับ ยกหัวคนเดียวมันลำบากจริงๆ ฮะ อันนี้นี่ครับ ไม่ได้เป่ากองครับ ต้อง ใช้ skill กองสำรอง <laughs> โอ้โห เนื่องจากว่าวันนี้มีงานล่อง ตามจริงรถผมอ่ะสองวันก็ได้นะกองเอ้ยวิ่งเนี่ย แต่ว่าวันนี้มันต้องวิ่งล่องกลัว กลัวว่าเวลาเราวิ่งเร็วอ่ะ มันดูดอากาศไม่ทันมันจะยากครับ เปลี่ยนเลยแล้วกัน ข้อดีของการมีกองสำรองก็นี่ครับ ไม่ต้องเป่าทุกวันเฮ้ยไม่ต้องเป่า สองวันเป่าสามวันเป่าก็ได้นะครับ คือแบบ มันมีสองอันเรา เราไม่ต้องซีเรียสอะเราเป่าไว้อันหนึ่งก็ได้อีกอันหนึ่งเราก็ใส่ในรถ ฝุ่นค่อนข้างเยอะเลยวิ่งอยู่ที่นี่ สำหรับคนขี้เกียจนะครับ ของสำรอง มันช่วยได้เยอะนะครับ ช่วยได้ให้เราไม่ คือไม่เหนื่อยนะครับ นี่เราก็ใส่อีกลูกหนึ่งเข้าไปเลยนะครับ ลูกนี้จะเป็นลูกเก่า มีฝุ่นอยู่นะแต่ว่า ไม่เยอะหรอก พอใช้ครับ มันก็ยังดีกว่าอันที่มีฝุ่นเยอะ <laughs> เราก็ใส่เข้าไปเลย จบเลยครับทีนี้ หมดปัญหาเรื่อง วิ่งไม่ออก <laughs> ตัวนี้มัน ยาก มันยาก ต้องกดเอาไว้มือหนึ่ง เรียบร้อย ดูครับ หม้อน้ำนี้เพิ่งเป่าไปเมื่อวันเองนะเมื่อวาน เอ้ยเมื่อวันก่อน วิ่งกับฝุ่นนี่เหนื่อยจริงๆเลยครับ อีกอันหนึ่งแล้วก็ ผมจะเก็บไว้เป่านะครับเก็บไว้ในรถ เดี๋ยวมาเช็ค เช็คน้ำกัน มาดูว่า <laughs> น้ำหายเยอะหรือเปล่า นะน่าจะหายค่อนข้างที่จะ เยอะอยู่นะครับ หม้อน้ำสะอาดมากเลยตั้งแต่ล้าง ไม่มีเปื้อนนะครับ โอ้เปิดไม่ได้ ขออนุญาตเปิดน้ำก่อนนะครับ หืมนั่นจริง น้ำน่าจะหายไม่เยอะหรอกนะ โอ้ เสียงงี้หายเยอะแน่นอนเลย แต่ทำไมไม่เตือนหน้าจอเนาะ เกือบครึ่งขวดครับ มันไม่เตือนหน้าจอปกติมันต้องเตือน ถ้าน้ำหาย แสดงว่ามันยังหาย หายยังไม่แบบไม่สุดจริงๆอะ แต่ผมก็เติมเกือบทุกวันนะครับ ไม่รู้มันรั่วตรงไหนมันก็ไม่มีที่รั่วนะแต่มันก็หาย น่าจะน่าจะไปหม้อพักครับดูทรงแล้ว เช็คกรองก่อน <laughs> เผื่อลืม โอเค เรียบร้อยครับ ไม่มีอะไรแล้วเช็คแค่นี้แหละรถผม <laughs> โอ้ ขนาดมีกองแก้วนะเนี่ย คิดเอาครับรถที่ไม่มีกองแก้วอะ รถที่ดูดข้างล่างอะ สภาพจะเป็นยังไง สตาร์ทครั้งแรก ยามเช้า แจ๋ว รอลมก่อนนะครับ ลมรั่วสายเตรนะครับโอ้โห เดี๋ยวค่อยไปทำนะครับ <laughs> อยากเปลี่ยนลูกยางขอบประตูนะครับแต่ก็ไม่มี คือ น่าจะต้องใช้ของเบิกอะถึงจะดีนะครับ ใส่ของ ของเทียมไปมันก็น่าจะรั่วเหมือนเดิมแหละ นี่นะผมก็เอากองไว้ด้วยนะครับ แบบว่าติดรถไปเลยมันไม่มีที่ไว้ก็เลยต้องไว้ตรงนี้นะครับ ตามจริงไม่อยากไว้ในรถหรอกมัน ไว้ในรถกลัวแอร์ตันครับเพราะว่ามันเป็นฝุ่น ของเยอะมากเลยอะ ข้างล่างมีลังเครื่องมือหนึ่งอันลังบล็อกหนึ่งอัน บล็อกไฟฟ้าหนึ่งอัน <laughs> แล้วก็กองโอ้โห คือแบบพร้อมซ่อมอะ เจออะไรพร้อมซ่อมหมดนะครับ <laughs> กองนี้รู้สึกจะไม่ได้ใช้มานานมากแล้วนะครับประมาณ ไม่ได้ใส่มาน่าจะหลายเดือนนะครับ นี่ครับสตาร์ทเอาไว้ก่อนแป๊บนึง ถ้าเงินเจ้าบอกว่าเวลาเรา สตาร์ทรถแล้วเราเปิดแอร์นะครับ ให้ เปิดเบอร์หนึ่งก่อนนะครับแล้วก็เปิดอุณหภูมิ ประมาณนี้คือให้แอร์มันตัดตัดก่อนอะ เพราะว่าเพิ่งเริ่มมันแบบมัน มันมันเย็นอยู่หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะไม่รู้นะพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยนะครับมัน แบบอากาศมันเครื่องมันยังไม่ร้อนหรือเปล่าคอมมันยังไม่ร้อนอะไรนี่แหละ คือให้มันตัด ให้มันทำงาน ทั่วระบบมันก่อนนะครับ ตอนนี้น้ำมันเต็มถังนะแต่ว่า เกมันอยู่แค่นี้ <laughs> โอ้โหโคตรหลอกอ่ะจริง ถ้าคนไม่เคยขับรถผมนะ เนี่ย ถ้าขับน่ะ น่าจะต้องแบบเติมน้ำมันแบบทุกวันเลยนะ <laughs> เพราะว่าต่อให้เราเติมเต็มถังอ่ะมันก็ขึ้นมาถึงแค่ขีดเนี่ย เนี่ยขีดเนี่ย มันไม่มันไม่มาถึงเนี่ยไม่รู้เป็นไร ตอนนี้เต็มถังมันก็อยู่แค่ขีดเนี่ยมันน่าจะร้อนนะครับเกนี้ <laughs> โอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ